สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็เอาน้อง บุญช่วยกับน้องบุญเกิดนะคะ ออกมาเล่นที่เตียงนะคะ แล้วก็แม่น้อยก็ได้เอาเอาเอาน้องออกมาอุ้มเล่นด้วยนะคะอันนี้ก็คือที่ลับเล็บนะคะ ให้น้องมาลองลับเล็บดูด้วยค่ะ ที่ลับเล็บก็พังหมดแล้วนะคะ ท่านใดจะเมตตาที่ลับเล็บเด็กๆได้นะคะเนี่ยค่ะ เอาไว้ให้เด็กๆลับเล็บนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ไปส่งผ้าถุงให้กับคุณแม่นุ่มนะคะอ่าน้อยก็กราบขอบพระคุณคุณแม่นุ่มนะคะ ที่ท่านสนับสนุนผ้าถุงของอ่าเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ อ่ามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ผ้าถุงก็ยังคงมีอยู่นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักไลน์ ไอ ดี ได้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะปักหมุด ไว้ให้นะคะ เนี่ยค่ะ ลายสวยๆ สีสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ กำไร เล็กน้อยเอาไว้ใช้จ่ายกับเด็กๆค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็คือคุณพี่พัศวีค่ะ ท่านได้เมตตาให้น้องบุญเติมกับน้องบุญตาได้ไปทำหมันนะคะ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่สนับสนุนค่าน้ำมันมาให้กับน้องบุญเติมน้องบุญตานะคะ ได้เดินทาง มาทำหมันในตัวจังหวัดอุดรธานีนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเช้านี้ฝนก็ตกนะคะ ตกอีกแล้วนะคะ แล้วก็การเดินทางมาก็ลำบากมากนะคะ รถก็ติด อ่ารถก็ติดฝนก็ตกนะคะ กว่าจะเคลียร์เด็กๆเสร็จนะคะ เคลียร์เด็กๆที่ในกรงใหญ่ แล้วก็เคลียร์เด็กๆหมิวน้อยนะคะ เอาไว้ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทาง พาน้องบุญเติมแล้วก็น้องบุญตานะคะ มาอ่า มาที่โรงพยาบาลสัตว์อุดรธานีนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้งดน้ำงดอาหารให้กับเด็กๆแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ได้ตรวจเลือดแล้วนะคะ ผลเลือดของน้องก็ปกตินะคะเนี่ยค่ะ แม่น้อยก็มาถึงแล้วนะคะ ก็รอนะคะ รอรออ่าทำให้น้องทำหมันกว่าจะฟื้นตัวก็นู่นละค่ำนะคะ แม่น้อยก็ต้องนั่งรอในตัวอุดรนะคะ ไม่ไม่สามารถวิ่งไปกลับได้นะคะ เพราะว่าเปลืองค่าน้ำมันนะคะ เปลืองมากเลยนะคะ แม่น้อยก็ นั่งรอในที่ไหนที่หนึ่งนะคะ นั่งรอจนกว่าจะสี่โมงห้าโมงเย็นนะคะ ก็ต้องรอก่อนนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือน้องบุญเติมนะคะ น้องบุญเติมค่ะ น้องบุญเติมก็โตเป็นหนุ่มมากแล้วนะคะ น้องบุญตาก็เริ่มจะเป็นสาวมากแล้วนะคะ ก็ห่วงนะคะ ก็เลยห่วงในเรื่องที่เขาอาจจะผสมพันธุ์กันได้นะคะ มันไม่แน่ไม่นอนนะคะ ก็ก็ตัดความกังวลออกโดยที่ให้น้องมาทำหมันนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีคุณพี่พัศวีที่ท่านอยู่แดนไกลนะคะ ท่านก็เลยเมตตาน้องๆนะคะ น้องบุญเติมกับน้องบุญตาท่านเมตตามาโดยตลอดนะคะ ก็ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้ท่านและก็ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะเฮงเฮงปังปังทุกๆท่านนะคะเนี่ยค่ะ ก็มาชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณพี่นิชาดาได้แนะนำแม่น้อยมานะคะ ว่าการที่เราจะทำคลิปนะคะ มันจะต้องยาว หก นาที แปด นาที สิบ นาทีนะคะ อ่า YouTube ถึงจะเปิดการมองเห็นให้กับช่องแม่น้อยช่องบ้านสามบุญนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ รับชมคลิปเด็กๆบ้านสามบุญให้ ให้จบด้วยนะคะ เพราะว่าเพราะว่าแม่น้อยก็อยากมี รายได้จาก YouTube นะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมาช่วยดูแลเด็กๆบ้านสามบุญด้วย ได้นะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากชมคลิปเด็กๆให้จบด้วยนะคะ จากนี้ไปแม่น้อยก็จะทำคลิปให้ยาวหน่อยนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเช้าเย็นนะคะ อยู่ที่ หก นาที เจ็ด นาที แปด นาทีนะคะ หก เจ็ด แปด นะคะ คุณพี่นิชาดาแนะนำมานะคะ จะต้องทำแบบนั้นนะคะ YouTube ถึงจะมองเห็นเราค่ะ เนี่ยค่ะ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆคำแนะนำนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติชมนะคะ แม่น้อยก็จะนำมาปรับปรุงให้ดีนะคะ ค่ะ ก็รับชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ